สวัสดีค่ะ พ้อเจ้เจี๊ยกเป็นคลิปที่สองเด้อค่ะ เด้อ มาเบิ่งมื้อนี้สิพามาเบิ่งกบค่ะ กบเจ้เจี๊ยกเลี้ยงไว้ประมาณได้ประมาณเดือนนิดๆนะคะ นี่ค่ะ ว่าสิถ่ายให้เบิ่งตั้งแต่เว้าตั้งแต่คลิปที่แล้วนะคะ เพราะว่าเจ้เจี๊ยกบ่ค่อยว่างเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ ให้เบิ่งว่าเจ้เจี๊ยกเฮ็ดอิหยังแหน่เจ้เจี๊ยกก็เลี้ยงกบนำเฮ็ดสวนนำลกหญ้าให้ให้ผักบ่ได้พักดอกค่ะยามมื้อเช้ายามมื้อเช้าตื่นขึ้นนั่นไอเอาข้าวให้ไก่เอาข้าวให้ไก่แล้วก็มาเอาอาหารให้กบ แล้วก็เตรียมผักให้พ่อใหญ่กำผักให้พ่อใหญ่ค่ะ จนกว่าสิไปว่างก็ประมาณสิบเอ็ดโมงเที่ยงค่ะพ่อใหญ่ออกขายตอนบ่ายเนาะค่ะเนาะบ่ายบ่ายพ่อใหญ่ออกขายของแล้วบัดนี้ก็หกโมงแลงพ่อใหญ่กลับมาค่ะบัดนี้ก็นี่ค่ะ เจ้เจี๊ยกบ่ฮู้วิธีเลี้ยงดอกค่ะเลี้ยงตาม ตามความไอ้เจ้เจี๊ยกเฮ็ดตามอันนั้นเนาะเพราะว่าอันนี้พ่อใหญ่เพิ่นบ่ได้มาซอยเจ้เจี๊ยกดอกเจ้เจี๊ยกเฮ็ดเองแล้วก็บ่อนี่ก็เจ้เจี๊ยกก็ก็ซอยกันขุดกับพ่อใหญ่ที่แรกเจ้เจี๊ยกบ่ฮู้บ่บ่บ่น่าสิขุดเลิกปานนี้ดอกค่ะ แต่ว่าเจ้เจี๊ยกนั้นก็ขุดไปแล้วเนาะก็เฮ็ดจั่งใดก็เลยเออเลี้ยงไปบัดนี้ก็ให้น้ำเพิ่นน้อยๆเพิ่นก็กินอิ่มแล้วเพิ่นก็ขึ้นมานอนเทิงๆเด้ค่ะขึ้นมานอนแถบๆนี่แหละค่ะ เต็มอยู่บัดนี้ พวกนี้คือกันค่ะ พวกนี้คือกันบัดนี้ เพิ่นมานั่นกบเพิ่นมาสิบ่เสมอหรือจั่งใดหรือว่าตัวใดมันเก่งเพิ่นก็กินอาหารเก่งเพิ่นก็ใหญ่ก่อนหมู่นั่นนั่นไอ้ที่เจ้เจี๊ยกแยกออกไปทางพู้นน่ะค่ะ เดี๋ยวสิให้ไปเบิ่งไอ้บ่อบ่อทางหน้าน่ะค่ะไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งบ่อทางหน้าเบิ่งบ่อทางหน้าค่ะ นี่ค่ะ พวกนี้เพิ่นสิใหญ่กว่าพวกอยู่ข้างในอยู่ค่ะ เจ้เจี๊ยกสิซูมให้เบิ่งค่ะนี่สิใหญ่กว่าพวกข้างในเพิ่นก็รังแกกันเด้เพิ่นก็กัดตัวน้อย เจ้เจี๊ยกก็เลย จะหายก็เลยเอาเพิ่นออกมาอยู่นี่ค่ะ เพิ่นก็อยู่ดีอยู่ อยู่นี่ก็สิประมาณร้อยหนึ่งเนาะร้อยโตนี่ล่ะเพราะว่าบ่ได้แยกออกมาอีกแล้วค่ะ เพราะว่าเพิ่นอยู่ได้แล้วทั้งนั้น ก็อยู่เพราะว่าเจ้เจี๊ยกอยากเฮ็ดเพราะว่า ปกติคันเจ้เจี๊ยกบ่เลี้ยง ไอ้พ่อใหญ่เพิ่นก็ซื้อมาขายอยู่แล้วนะกบพวกนี้น่ะบัดนี้พ่อเจ้เจี๊ยกว่าพื้นที่มันก็ไร่หนึ่งพู้นเจ้เจี๊ยกเฮ็ดผู้เดียว มันบ่ไหวก็เลยเลี้ยงกบไปนำเลี้ยงกบไปนำก็ก็เฮ็ดอย่างอื่นไปนำเนาะมาค่ะ ก็ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ เพราะว่าเจ้เจี๊ยกนั่นให้เบิ่งกบแล้วก็ แล้วก็สิให้เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งผักเจ้เจี๊ยก ผักเจ้เจี๊ยกไอ้ มันย้อนแสงบ่ค่ะเดี๋ยวสิให้เบิ่ง อันนี้เจ้เจี๊ยกเบิ่งติล่ะ เจ้เจี๊ยกไอ้ปลูกผักชีฝรั่งค่ะ หลักๆปลูกผักชีฝรั่งแบบนี้ แล้วก็ผักนอกนี่มันมาแบบมาเองมันค่ะ เจ้เจี๊ยกก็ปลูกอยู่แต่ก่อนส่งตลาดเนาะ บัดนี้ ก็อยู่เจ้เจี๊ยกเก็บผักชีฝรั่งขายไป ออกไปแล้วนะ เพิ่นก็เต็มอยู่บัดนี้เจ้เจี๊ยกก็สิเก็บพวกนี้ล่ะค่ะให้พ่อใหญ่มื้ออื่นเนาะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าเจ้เจี๊ยกมื้อนี้ลูกสาวเขามา อีหลาน้อยเขามาก็สิให้เพิ่นเฮ็ดให้เพราะว่าเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยว่างนะบัดนี้ก็ก็สิให้เพิ่นหัดให้อยู่ดอกเพิ่นว่างก่อน อันช่วงนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิไปสอบเข้ามหาลัยอยู่ค่ะก็เลย ฟ้าวนำเพิ่น ไอ้ ถ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อเท่านี้ล่ะแล้วกดไลค์กดแชร์หยังให้เจ้เจี๊ยกแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ